จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูก กับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำเต้าหู้แผ่นยัดไส้หมูสับนั่นไง ยัดไส้หมูสับหมูสับแบบว่าหมักแบบนุ่มๆนะ วันนี้นะคะ การจะใช้เป็นเต้าหู้แผ่นอืมมันไม่ใช่แผ่นแข็งนะ มันก็เป็นแผ่นแข็งนะ แต่มันก็มีความนิ่ม การจะปาดสี่อย่างนี้ก็ได้นะ เป็นสามเหลี่ยม แล้วกันก็แหวะกระเป๋าแบบนี้ไว้นะคะ เอาไว้ยัดไส้หมูสับ นี่ เตรียมในส่วนของเต้าหู้ไว้นะคะ การทำเตรียมไว้ประมาณสองแผ่นประมาณนี้ค่ะ หมูสับประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ เท่านี้เองค่ะ ไปดูกันวิธีการหมักหมูง่ายๆ ที่จะเอามายัดไส้กับเต้าหู้นะคะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า อ่างผสมมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูสับใส่ลงไป อยากจะให้หมูสับมันมีความนิ่มนะ ซีอิ๊วขาวค่ะ สองช้อน นี่จะเป็นซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน มีน้ำตาลทรายสักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ในส่วนของน้ำตาลทรายไม่ต้องใส่เยอะ การจะใส่เพื่อตัดรสชาติให้มันกลมกล่อมขึ้น พริกไทยป่นประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไป ใส่แป้งมันสองช้อนนะคะ แบบไม่พูน เพิ่มความนุ่มชุ่มชื้น การจะใส่น้ำมันพืชสักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ลงไป ไข่ไก่หนึ่งฟอง นี่ไง ง่ายๆนะคะ หมักกันแบบง่ายๆเนาะวัตถุดิบเราก็มีอยู่ตามในครัวเรือน นวดไปเลยค่ะ นวดผสมจนให้หมูบดมันมีความเหนียว ในส่วนของพริกไทยใครชอบแบบว่ารสเจ้มจ้นหน่อยก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะตันเพิ่มอีกนิดนึง เปลี่ยนจากเต้าหู้ทอดแบบจืดๆแบบอ่ามันไม่มีรสชาติอ่ะเราก็มาเพิ่มทำเป็นหมูสับยัดไส้เข้าไปสักนิดนึงอ่านี่เลยค่ะ นวดผสมคลุกเคล้าจนให้รู้สึกแบบว่าหมูมันรู้สึกแบบเหนียวเหนียวพอเวลาเราเอาไปยัดไส้เต้าหู้แล้วคือมันจะได้ยึดเกาะกับเต้าหู้ดี มันจะไม่หลุดลุ่ยออกมานะคะ จากชิ้นเต้าหู้ ใช้เวลาเต็มที่ก็สักห้านาทีเนาะ มันจะเหนียวเหนียวขึ้นมา เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวอ่าเครื่องปรุงเครื่องปรุงมันนะซึมเข้าไปหมดแล้วนะคะ ในชิ้นหมูเนี่ยค่ะค่ะขออนุญาตเป็นใช้มือเนาะก่อนทำอาหารทุกครั้งค่ะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่เต้าหู้นะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เอ้ยหั่นเป็นสามเหลี่ยมนี้ค่ะ การก็จะเปิดกระเป๋าใช้มีดกรีดอะค่ะ เป็นกระเป๋าแบบนี้ แล้วเราก็ตักเต้าหู้นะคะ ยัดลงไปด้วยความเบาๆมือ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ใส่ไส้มากไส้น้อยตามความชอบเลยจ้า แต่ส่วนมากอัดเป็นแบบว่าไส้เน้นๆได้เลยนะ นี่เลยค่ะ มันไม่หลุดนะ ไม่หลุดออกจากเต้าหู้ นี่ประมาณนี้เลยค่ะคำโตๆกินง่ำอ่ะเหมือนกินกับแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยค่ะ อ่าเราก็ตั้งพักไว้แล้วเราก็ทำต่อนะ การทำสองขนาดมีชิ้นเล็กมีชิ้นใหญ่ หนึ่งชิ้นผ่าอันเต้าหู้หนึ่งชิ้นผ่าสี่ก็ได้ผ่าแปดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ใครอยากกินชิ้นโตๆเงี้ย นี่ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม น่ากินเลย นี่ค่ะ ยัดไปยัดมานะคะ ก็เหลือหมูสับอีกนิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรเอาไว้ทำเมนูต่อไปได้เลย ไปค่ะ อยากกินแล้วเนาะ ไปดูวิธีการทอดค่ะ ทอดกันแบบเหลืองๆหอมๆชวนกินสุกถึงเนื้อในข้างในแน่นอนค่ะ ไปค่ะ ลงมือทอดกันจ้า ค่ะนี่นะคะ การจะใช้น้ำมันที่ทอดหมูรอบที่แล้วเอามาทอดเต้าหู้อีกรอบหนึ่งนะคะ มันยังใช้ได้อยู่น้ำมันยังไม่ดำ <laughs> ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ลดไฟลง ใช้ไฟกลางๆในการทอด การจะเอาชิ้นใหญ่นะคะ ลงก่อนนี่ เราก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ค่อยๆทอดไปนะคะ ไฟกลางๆค่อยไปทางอ่อนนะคะ ใส่ลงไปในระยะแรก อย่าเพิ่งไปยุ่ง อย่าเพิ่งไปวุ่นวายนะคะ รอให้เขาเซ็ตตัว นี่ อย่าไฟแรงเด็ดขาดเลยจ้า ต้องค่อยๆทอดไปนะคะ พอเต้าหู้เริ่มเหลืองแบบนี้เราก็กลับพลิกด้านได้นะคะ นี่ มันก็จะกลับพลิกด้านแบบได้ง่ายดายเลยเห็นไหม สำคัญที่ไฟเลยค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่อยๆทอดไป ค่ะ ทอดไปทอดมาตอนนี้เต้าหู้มีความเหลืองสวยแล้วจ้า มีความเหลืองมีความกรอบแล้ว แล้วก็หมูนะคะ สุกแล้วค่ะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ การก็จะพอแล้วนะคะ เต้าหู้มีความกรอบเหลืองสวยน่ากินเชียว ก่อนที่จะตักขึ้นนะคะ ให้เพื่อนเร่งไฟแรงสุดเลย เพื่อที่จะไล่น้ำมันอ่าให้น้ำมันร้อนจัด เต้าหู้มีความเหลืองฟูกรอบมากเลยนะ เห็นไหม เอาค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ เพียงเท่านี้เองเราก็จะได้เต้าหู้ยัดไส้หมูสับทอดกรอบๆแล้วนะ หมูมีความนุ่มๆฉ่ำๆค่ะ เตรียมน้ำจิ้มมาจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ